อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริโยเม ภันเตโหหิ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามะ ภันเต เจ้าข้าท่านผู้เจริญ
วันนี้ขออภัยเข้าช้า ติดภารกิจ ในหมู่สงฆ์ในคณะสงฆ์ ทำบุญครบ100 วัน ถวาย หลวงพ่ออดีตประธานโครงการอบรมพระไตรปิฎก ท่านเป็นอยู่มาตั้งแต่รุ่นปีที่ 8 ถึงรุ่นปีที่ 11 8 9 10 11 4 ปี นะ มรณภาพครบ100 วันก็เลยทำบุญ ก็เลยไปร่วมกิจกรรม เพิ่งกลับมาครึ่งชั่วโมงก็เอา10 นาทีก็สอน เปิดหนังสือขึ้นมาวันนี้วิชาหลักการแปล ในช่วงปลายๆ ก็คือหมวด ตุลยาธิกรณะในวิภัตติทั้ง7ลำดับตั้งแต่ปฐมาถึงสัตตมี วันนี้ถึงลำดับวิภัตติที่3ชื่อว่าตติยาที่เห็นเป็นตติยาเพราะว่าขยายคำว่าวิภัตติซึ่งเป็นคำอิตถีลิง นะถ้าขยายปุงลิงก็จะเป็นตติยะขยายอิตถีลิงก็เลยเป็นตติยานะ ที่3วันนี้เราจะมาดูวิเศษยะ มีบทขยายเป็นวิเศษณะ ในบทที่ลงตติยาวิภัตติทั้งฝ่ายเอกพจน์พหูพจน์ ว่าขยายกันยังไงดูตัวอย่างที่หนึ่งอหังเอเกนะหัตเถนะกัมมันตังกะโรมิอหังคู่กับมิว่าสูตรครับอหังมิ ว่าทางติโสติเตอันติตวังสีตุเมธาหังมีมยังมะโสกังโกรติเตกังโกรนติตวังกังโกรสีตุมเหกังโกรธาอาหังกังโกรมิมะยังกังโกรมะ ว่าให้ได้ก็แล้วกันนะ ต่อมามาดูคำแปลอหังข้าพเจ้าแล้วแต่ว่าคนพูดข้าพเจ้านั่นคือใคร นะอาจจะพูดกับครูบาอาจารย์ก็กระผม พูดภาษาทางการเป็นกลางๆก็ข้าพเจ้า แต่คำว่าเราในภาษาไทยเนี่ยมักจะเรียกกรณีที่หลายคนว่าเรา เราในหมายหลายคนนะในภาษาไทยนะ เรามาไปกันเถอะก็คือหลายคน นะ หลายคน แต่บางทีก็มีพวกเราชัดเราหลายคนแต่คำว่าเราเราในภาษาไทยกลางๆไม่เกี่ยวบาลีนะเขาหมายถึงหลายคนอยู่เราเรา นะเราคนเดียวไม่ค่อยมีใช้ในภาษาไทยนะแต่ถ้านักแปลบาลีเราคนเดียวเอกพจน์เราทั้งหลายหรือพวกเราเป็นพหูพจน์ อหังเรากะโรมิ อยู่ย่อมจะกระทำ อยู่ย่อมจะกระทำ กระทำอยู่ย่อมกระทำจะกระทำสามเป็นปัจจุบันสามการการใกล้อดีตการปัจจุบันแท้และการใกล้อนาคตถ้าจะเนี่ยใกล้อนาคต จะไปไหนวันนี้ไปหรือยังยัง ก็เลยบอกจะไปไหนอยู่นี่แหละ จะไปตลาดไปหรือยังยังก็เลยจะอยู่เนี่ยอันนี้เป็น ปัจจุบันใกล้อนาคต นะและถ้าเป็นปัจจุบันที่เป็นปัจจุบันแท้ๆก็แปลว่าอยู่นะครับอยู่คือกำลังคำว่าอยู่ก็คือกำลังกระทำกระทำอยู่ แต่ถ้าเป็นการที่ใกล้เป็นอดีตไปก็เรียกว่าย่อมนะครับย่อมทำย่อมทำคือ ถ้าเอางานประมาณเอาสัก3 นาทีนะสัก3 นาทีทำจะเสร็จพอดีนะ นาทีแรกใช้คำว่าย่อมนาทีที่2ใช้คำว่าอยู่นาทีที่3ใช้คำว่าจะนั่นเองนะ มันแตกต่างกันนะไม่ได้ไปอยู่ย่อมจะเนี่ยลงมือทำเพิ่งลงมือทำแปลว่าย่อมทำ ทำไปแล้วแต่ยังไม่เสร็จ เรียกว่าอยู่หรือกำลังกระทำ นะแล้วก็ ขออภัย ลงมือทำใกล้จะเสร็จแล้วนะลงมือทำไปเยอะแล้วใกล้เสร็จแล้วก็เรียกว่าย่อมกระทำคือเป็นอดีตไปแล้วส่วนใหญ่เป็นอดีต เหลือนิดหน่อยก็จะเสร็จนะครับ ย่อมทำย่อมทำนั่นคือเสร็จไปสองส่วนเหลือส่วนหนึ่ง ทำอยู่หรือกำลังทำข้างหน้าส่วนหนึ่งเสร็จไปแล้วเหลือไว้ข้างหลังอีกส่วนหนึ่งแล้วกำลังทำอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็แปลว่าอยู่หรือกำลังกระทำ แล้วก็ถ้าทำสามที่ส่วนนะเอาครับบอกทำส่วนที่หนึ่งเหลืออีกสองส่วนยังไม่ได้ทำอันนี้เขาเรียกว่าจะกระทำนะจะกระทำ ก็คือเข้าสู่ความตั้งใจจะทำแล้ว นะในไปหัวไปเริ่มที่หัวมาแล้วแต่ยังทำไม่ได้ยังทำไม่เสร็จ ท่านก็เลยบอกว่าวัตตมนาคือลงมือทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จรวมทั้งหมดนะลงมือทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะครับ เป็นวัตตมนาแปลว่าอยู่อยู่วัตตมนาแปลกำลังเป็นไปอยู่ คำว่าวัตตะแปลว่าเป็นไปมานะแปลว่าอยู่ วัตตมานะเป็นวิภัตติก็เลยเป็นวัตตมานาอิถีลิงนะ กะโรมิย่อมกระทำคือ ปกติชีวิตจริงประจำวันเมื่อวานก็ทำวันนี้ก็ทำต่อไปก็จะทำอีก คือเป็นชีวิตจริงทำงานเนี่ยนะก็เลยมักจะใช้คำกลางๆว่าย่อมนะครับ ย่อมกระทำกัมมันตังหรือกัมมังมีความหมายเดียวกันอันตะปัจจัยนี้เป็นสกัตถปัจจัย สกัตถปัจจัยคือมีคำเสียงเพิ่มขึ้นมาแต่ความหมายเท่าเดิม เรียกว่าสกัตถะคือปัจจัยลงมาหลังจากคำไหนก็มีเนื้อความอันเดียวกับคำนั้นแหละครับคือไม่เพิ่มเนื้อความพิเศษ ไม่เหมือนปัจจัยในตัทธิตบางปัจจัยให้แปลว่าลูกหลานบางปัจจัยก็แปลว่าผู้มีใช่ไหมนั้นแต่อันตปัจจัยเนี่ยมาแล้วไม่มีความหมายเพิ่ม กัมมังก็แปลว่าการงานกัมมันตังก็แปลว่าการงาน เหมือนพระสูตรพระสุตตะก็แปลว่าพระสูตรพระสุตตันตะก็คือพระสูตรครับเหมือนกันอันตะอันตะตัวนั้นนะ กัมมันตังซึ่งการงาน หัตเถนะด้วยมือ เอเกนะ ข้างหนึ่งข้างเดียว ถ้าบอกว่าข้างเดียวเนี่ยหมายถึงมีคนมีมือเดียวนะเนี่ยแต่ข้างหนึ่งแล้วเหลือข้างหนึ่งไว้อยู่อีกใช่ไหม ภาษาไทยต้องดูดีนะครับภาษาไทย เขาวันไหนคือปกติชีวิตจริงก็เขาทำงานด้วยมือข้างเดียวด้วยมือข้างเดียวเอ้ย เขามือด้วนข้างหนึ่งเหรอครับ บอกว่าข้างหนึ่งเนี่ยมาหายสงสัยใช่ไหมทำด้วยมือข้างหนึ่งข้างหนึ่งสนอมเอาไว้ เหมือนกับคนอินเดีย คนถิ่นชมพูทวีปนะ ในเสขียวัตรมีข้อหนึ่งว่า ไม่ เอามือเปื้อนจับภาชนะน้ำดื่ม ในเสขียวัตรนะไม่ควรเอามือที่เปื้อนจับภาชนะน้ำดื่ม ดังนั้นเวลา คนเขากินข้าวด้วยมือไม่ใช้ช้อนนะคนโบราณนะเขาจะกินด้วยมือข้างขวาอย่างเดียว นะครับมือข้างซ้ายถนอมไว้ไม่ให้จับอะไรเลยครับเอาไว้จับน้ำ แก้วน้ำขวดน้ำ เพราะอะไรเพราะแก้วน้ำขวดน้ำเนี่ยเป็นภาชนะสาธารณส่วนรวมใครๆก็ใช้ร่วมกันได้ นะกินมือข้างขวากินไปกินไปแล้วมือนี้ก็เปื้อนเพราะห้ามเลียห้ามดูดมือด้วยใช่ไหม ห้ามฉันเลียมือห้ามฉันเลียริมฝีปากห้ามฉันเลียบาตรใช่ไหมมือนี้ก็ต้องถนอมไว้มันเปื้อนไปจับอะไรก็ไม่ได้ก็เลยยื่นเอาไว้มือข้างซ้ายก็ยื่นเอาไว้ตลอดครับกินข้าวก็ยื่นมือข้างซ้ายไว้แล้วก็หยิบน้ำมากรอกปากไม่มีแก้วไม่มีภาชนะไม่มีหลอดดูดเป็นโถเหยือกน้ำอันเดียวก็กรอกปากไม่ริมฝีปากกับขอบภาชนะน้ำนั้นติดกันเลยนะต้องยกให้ลอยๆแล้วก็เทกระดกกระเทโจกโจกโจกมันกรอกขวดนะครับ นะแล้วก็เขาไม่อมน้ำเนี่ยนะ ถ้าบันเรายกขึ้นมา สูดเข้าไปเต็มกับพุงแก้มไว้ก่อน ยังดื่มเลยทีเดียวไม่ได้ต้องเอาภาชนะน้ำเอาแก้วเอาขวดออกจากปากก่อนปิดลิ้นฝีปากเขาจะดื่มเอื้อกลงไปได้ใช่ไหม แต่คนอินเดียนะครับเขาเปิดคอให้เป็นรูครับกล่องเป็นกรบอิ่มพอดีครับ <laughs> ดังนั้นคำว่ามือข้างหนึ่งกับมือข้างเดียวภาษาไทยความหมายมันคนละอย่างนะครับ มือข้างเดียวเขาทำมือข้างเดียวเหรือเพราะเขามีมือข้างเดียวใช่ไหมเนี่ย เขาเลยไม่ใช้อีกมือข้างหนึ่งเนี่ยนะถ้าเราบอกมือข้างหนึ่งอ๋ออีกข้างหนึ่งไว้ทำอย่างอื่นเช่น ผ่าฟืน นะครับถ้าใช้มีด ผ่าก็มือข้างเดียวใช่ไหมถ้าใช้ขวานผ่าก็ต้องสองมือ <laughs> อาหังข้าพเจ้ากังโรมิย่อมกระทำกัมมันตังซึ่งการงานเอเกนะหัตเถนะด้วยมือข้างหนึ่งนะครับ มือข้างหนึ่งอาจจะถืออะไรอยู่ไม่ได้ทำ <coughs> ต่อมาข้อ2ครับเป็นพหูพจน์ตติยา สัพเพหิมนุสเสหิกิจจังกะระนียังกิจจังเป็นคำนามนะครับกะระนียังเป็นคำกริยากิจนะครับ กิจจังกิจ กิจธุระกับธุรกิจเหมือนกันไหม ไม่เหมือนยังไงอ่ะ
ติธุรกิจเหมือนกัน
กิจธุระธุรกิจ
เหมือนกัน งานอะมีงาน
ความหมายเหมือนกันไหม
เหมือนกันมีงาน
เอาเราบอกให้ทีนะ
มีงาน
กิจธุระกับธุรกิจความหมายเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
คำว่าธุรกิจคือกิจธุระแปลว่างานหนักครับ
งานหนา
งานหนัก ไม่ได้แปลว่าเงินหมุนเงิน งานเกี่ยวกับการเงินค้าขายไม่ใช่นะครับธุรกิจแปลว่างานหนักครับกิจธุระก็หนักงานครับ <laughs> ธุระเนี่ยคือหนักนะครับ <laughs> รับงานหนักรับภาระหนักโอ้ยไปไหนไม่ได้ครับมีธุรกิจครับวันนี้ครับทำไมเหลืองานหนัก <laughs> ไม่ใช่ค้าขายนะครับธุรกิจนะครับแต่ภาษาไทยก็ไปใช้อย่างนั้นใช่ไหมแต่บาลีความหมายในอย่างนี้ กิจจังกิจอันบุคคลควรกระทำ สัพเพหิมนุสเสหิอันแปลว่าอันนะครับ
อนา
เพราะว่าอะไรจึงว่าอันเพราะกิริยามันเป็นกัมมะครับ
อืม
ดังนั้นตัวกัตตาต้องลงตติยาวิภัตติเห็นตติยาเนี่ยมันเป็นกตาไม่เป็นกรณะข้อหนึ่งเอเกนะหเถนะเป็นกรณะแต่สัพเพหิมนุสเสหิเป็นตัวกัตตาไปทำกิริยาที่เป็นกรรมจึงเป็นอนะพิหิตกตาหรือเป็นกตาที่เป็นตติยานั่นเองนะ กิจจังกิจถ้าไม่แปลออกนะกิจจังกิจสัพเพหิมนุสเสหิอันมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงกะระนียังควรพึงควรอาจสามารถครับ อนิยปัจจัยนะครับพึงควรอาจสามารถครับไปเรียนบาลีใหญ่ข้างหน้าเดี๋ยวจะเจอครับ บ้านเราก็มีแต่พึงพึงอย่างเดียวครับ พึงอย่างนั้นนะครับ <laughs> นะถ้าโวหารพวนถ้ายกศัพท์พึงอย่างเดียว นะ
ค่ะ
พึงควรอาจสามารถนะครับเราจะแปลว่าสามารถกระทำนะอาจทำนะ
แล้วก็ขอโอกาสอาจารย์ในที่นี้ อนิยคุมพะไตหรอ อนิยคุมพะ
ได้
โอเค
ปัจจัยที่เป็นกิริยากิจในกิจจปัจจัยมี3ตัวใช่ไหม
อนิยตัพพะกะ
อันนี้ตัพพะเตยะ
ตะ
เตยะ
ตะตะปัจจัย
ตะปัจจัยไม่เกี่ยวหมายถึงกิจจปัจจัย
อ๋อ
ไม่ได้พูดถึงกิตะปัจจัย3มาตาปิตังโรตีหิปุเตหิสัทธิงอาปนังคัจฉันติ มาตาปิตังโรมารดาและบิดาทั้งหลาย คัจฉันติ ย่อมไปหรือไปอยู่หรือกำลังไป อาปะนังสู่ตลาดสดอาปะนังนี่ตลาดสดนะครับเขาแปลว่าตลาดเนี่ยแต่ผมแปลตลาดสดเขาว่าขายของสดๆขายเนื้อสดขายผักขายอะไรพวกนี้ไม่ใช่ตลาดแลกเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ซื้อขายเสื้อผ้านะครับถ้าซื้อขายเสื้อผ้าก็จะมีอีกคำหนึ่งครับนะเป็นเวสสาปนังนะครับเป็นตลาดขายผ้านั้นเป็นของแห้งไม่ใช่ของสดนะครับ นี่ตลาดสด อาปนังสู่ตลาดสดสัตทิงกับ ตีหิปุตเตหิด้วยบุตรทั้งหลายสามนะครับด้วยบุตรทั้งหลายสามทีนี้ถ้าเป็นคนเขาจะเรียกว่าสามคนนะครับด้วยบุตรทั้งหลายสามคน อันนี้ก็เป็นกรณะนะเป็นสัทธตติยานะครับเขาเรียกว่าสหาธิโยคะนะครับ สหาธิโยคะ ต่อมาข้อ4ครับอายัสมา จะอ่านว่าอายัสมาแต่อย่าอ่านว่าอายัสสะเต็มปากเกินไปอายัสมาอย่างเงี้ยครับอายัสมาอายัสมาบางคนก็อายัสมาอย่างนี้ก็มีนะครับ เขาติดสำนวนครับ <laughs> อายัสมา อายัสมาสางริ อย่าเขียนเป็นสางรีนะครับเพราะฉบับไทยเขาเป็นสางรีนะครับฉบับอื่นๆเขาเป็นสางริหมดมีแต่ฉบับสยามรัฐนะครับเป็นสาลีครับ สางริปุตตัดเถงโรมีการซ้อนตะนะครับปุตตัดไม่ใช่ปุตตะนะปุตตัดเถงโร พระหูหิสามเนงเรหิสัตถิงภคะวันตังปสิตุงเชตวนังอาคะมิ อาคะมิแปลว่าได้ไปแล้วนะ อายสมาสางริปุตตัดเถงโรพระสางรีบุตรผู้เถงระ สำนวนสนามหลวงก็แปลว่าพระเถงระชื่อสางรีบุตรอันนี้แปลผิดนะครับ ถ้าแปลที่ถูกก็ดูว่าคำไหนมาก่อนกันคำไหนขยายทีหลังใช่ไหมเขาชื่อสารีบุตรมาตั้งแต่เกิด มาเป็นเถระตอนบรรลุธรรมนี่ครับ นั่นคำว่าเถระเป็นคำขยายครับไม่ใช่คำว่าชื่อไม่ใช่เป็นสุทธนามเป็นคุณนามครับเถระเนี่ยครับ เป็นกัมมทายะเขาเรียกว่าอะไรนะวิเศษนุตตังระกัมมทางระยสมาสครับ กัมมทารยสมาสที่บทข้างหลังเป็นวิเศษณะครับ แต่นั้นต้องแปลว่าพระสารีบุตรผู้เถระครับ ไม่ใช่พระเถระชื่อว่าสารีบุตรไม่ใช่ นะครับต้องแปลว่าพระสารีบุตรผู้เถระ
แล้วอ๋อแบบนี้แล้วก็อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยต้องแปล
ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกัน
ชื่อก่อน แล้วจึง
คือชื่อเขาชื่อสุทัศน์
อ๋อ
นั่นเป็นคำคุณนามหมดเพียงแต่ว่าใช้จนคุ้นแล้วก็เลยเข้าใจว่าเป็นคำนามไม่ใช่
ถ้าอย่างนั้นแปลเศรษฐีก่อนเนี่ย เศรษฐี
เศรษฐี
เศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ
คือ ถ้าในที่มีเศรษฐีก็แปลแต่ถ้าไม่มีเศรษฐีก็ไม่แปล
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่จะไม่มีคำว่าเศรษฐีนอกจากเกริ่นนำขึ้นใหม่แนะนำให้รู้จักเนี่ยนะนอกนั้นก็จะเป็น อนาถปิณฑิกะอย่างนี้เลยอนาถปิณฑิโกแต่ถ้ามีเศรษฐีก็ต้องแปลว่าเศรษฐีก่อน เพราะเป็นเศรษฐีมาแต่ต้นตระกูลเขาโน่นนะ
อืม
ตั้งแต่เขายังไม่เกิด <laughs> เรียกว่าเศรษฐีได้ อายสมาผู้มีอายุอายสมาเป็นคำกลางนะครับใครๆจะกล่าวถึงโดยคำกลางๆเหมือนท่านท่านนะครับ เรียกพระบุญไหนก็ท่านเรียกหลวงปู่ก็ท่านเหมือนกันนั่นเป็นคำกลางครับ แต่ถ้าพระกับพระเรียกกันเองเขาก็จะเปลี่ยนอายสมาหรือพันเตแล้วแต่นะครับหรือแต่ว่าเถระเนี่ยนะครับมีอยู่อายสมาทางริปุตตะเถงโรท่านใช่ไหมภาษาไทยเราใช้คำว่าท่านท่านพระ สารีบุตรเถระผู้มีอายุนะถ้าไม่ออกเป็นวิเศษณะนะครับ อย่าไม่ต้องออกว่าพระเถระชื่อว่านะครับ ท่านพระสารีบุตรเถระผู้มีอายุพระวิเศษณะอีกหนึ่งอยู่นี้แล้วครับใช้แปลเป็นนามไปเลยครับนะครับ นามไปเลย พระสารีบุตรเถระผู้มีอายุ แล้วก็ไปกิริยาครับ อะคะมิได้ไปแล้ว มีอาอาคมนาธาตุนิยมแปลว่าได้ ทำไมจึงแปลว่าได้เพราะว่ามันเป็นอดีตแล้วก็คือ ได้ไปยังที่นั่นโอ้ยได้ไปมาแล้วก็เลยนิยมติดปากว่าได้ที่อดีตนะครับได้กินแล้วได้กินแล้วไม่ใช่กินแล้วเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ได้กินแล้วได้กินยังได้แล้วประมาณนี้ อะคะมิได้ไปแล้วไปที่ไหน
สู่
สู
เช่โต
ไปสู่ถึงซึ่งนะครับไปสู่ถึงซึ่งไปแล้วก็เชตวนังสู่พระเชตวัน หรือสู่วัดพระเชตวันพระนี่เป็นราชาศัพท์เท่านั้นนะครับ ไปทำไมเหรอเหตุผลในการไป ปัสสิตุงเพื่อเข้าเฝ้า เพื่อเยี่ยมเพื่อเฝ้า ถ้าทนทั่วไปก็เพื่อเยี่ยมอันนี้ไปหาพระพุทธเจ้าก็เพื่อเข้าเฝ้า เพื่อเฝ้าพระควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาค ไปกับใครล่ะสัตถิงกับ พระโหหิสามเณเรหิ ด้วยสามเณรทั้งหลายจำนวนมาก หรือมากรูปอย่างนี้ก็ได้นะด้วยสามเณรทั้งหลายมากรูปนะครับ ถ้าไม่จำนวนมากนะมากรูป เอาละทีนี้ก็ลองแปลครับ เอาหนึ่งอ่าน หนึ่ง
หนึ่ง อหังเอเกนะ หัตเถนะกัมมันตังกโรมิ
อหังข้าพเจ้า ย่อมกระทำกัมมันตังซึ่งการงานหาเถนะด้วยมือเอเกนะข้างเดียว
ข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
ข้างเดียวจะแปลว่ามือด้วน ต่อไป
สองสัพเพหิมนุเสหิกิจจังการณียัง กิจจังเส
กิจ
กิจจัง
สัพเพ
สัพเพหิมนุเสหิ อันมนุษย์ทั้งหลาย สัพเพหิทั้งปวง
ควร
ยัง ควรกระทำกิจจังซึ่ง
กิจจังเป็นประธานครับขึ้นมาแล้วมาซึ่งทำไมอีกอ่ะ กิจจังเป็นประธาน ต่อไป สาม
สามมาตาปิตโรติหิปุตเตหิสัทธิงอาปนังคัจฉันติ มาตาปิตโร มารดาบิดา ทั้งหลายคัจฉันติย่อมไป อาปนังสู่ตลาด สัทธิงกับ ติหิปุตเตหิด้วยบุตรทั้งหลายสามคน
สี่
อายสมาสารีปุตตเถโรพหูหิสามเนเรหิสัทธิงภควันตังปัสสิตุงเชตวนังอาคามิ
อายสมาสารีปุตต
เถโร
พระสารีบุตรเถระผู้มีอายุ อาคมิได้ไปแล้วเชตวนังสู่วัดพระเชตวัน ปสีตุงเพื่อเฝ้า พระควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคสัทธิงกับพระโหหิสามเณรเรหิ ด้วยสามเณรทั้งหลาย จำนวนมาก จำนวนมากก็ได้มากรูปก็ได้หรือหลายรูปก็ได้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับอันนี้ก็ ธรรมดา ลองแปลไทยเป็นบาลีก็ลองตั้งประโยคเอาเองเนาะ มองหาตริยาก่อนละ ตริยาส่วนใหญ่ จะใช้เป็นเครื่องมือนะใช้เป็นเครื่องมือ แล้วก็ มีหลายอัดนะมีหลายอัดถ้าเครื่องมือก็เป็นกรณะ ถ้าเป็นกตาก็อนาวิกตา ถ้ามีสหสัตถิงโยเป็นสหทิโยคะ นะครับ อ่ะหมดเวลาละภาคเช้าภาคบ่ายเรียนปกตินะ ได้บทหนึ่งก็ยังดีเหลือจะตุถีปัญจมีฉัต
ไม่เยอะนะ
ถีและสัตตมี หน่อยเดียวก็จบนะถ้าจบวันนี้ก็ พรุ่งนี้ ก็ไล่ เรียงสรุป เนื้อหาทั้งหมดที่เรียนมานะให้เหมือนกับได้เรียนวันเดียวจบคัมภีร์ไปเลย ใครไม่เคยเรียนมาก่อนก็มาเรียนวันนี้วันเดียวก็พอ
มีคำถาม
เอาถาม
เมื่อกี้ท่องนี่หอมีหน้า บกทูหออีบกทูหน้าเก้าหอมีความสงสัยว่านี่นิเวศเนต้องเป็นที่อยู่อาศัยไหม
ใช่
ไม่ใช่พึงให้ตั้งอยู่หอถ้าอย่างนั้นต้องแก้นะคะ
อันไหนอันไหนหมายถึงคาถาเหรอ
ไม่ใช่คาถาค่ะเป็นศัพท์ความรู้ หน้าเก้า พิมพ์ผิดเนาะที่นี่
อันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่คาถาไม่ใช่คาถา
เนี่ยนิเวสเน
ไม่ใช่
อันไหนอ่ะ
ศัพท์คำรู้
ไหนอ่ะก็เนี่ยนาเก้า
หน้าเก้าหน้าเก้าไม่ใช่อยู่ข้าง หน้าเก้าที่นี่หน้าแปด
ไหนอ่ะ
เนี่ยนิเวศเนี่ยต้องเป็นที่ไม่ใช่ข้างบนข้างบนข้างบนนิเวศเนี่ยต้องเป็นนิเวศใช่ไหม
ไหน อ๋อนิเวสเน อันนี้
ที่อยู่อาศัยเหรอ
นิเวศอันนี้นิเวศอ๋ออันนี้นิเวศอ๋อนี่มันอยู่นี่มันแปลเหมือนกันแปลซ้ำกัน เนี่ย
แล้วที่นี่ต้องเปลี่ยนเป็นที่
อันนี้มันอยู่ที่ไหนต้องไปดูก่อนว่าที่เราว่ามันมีนิเวสเนไหม
ไม่มีที่นี่ไม่
ถ้าไม่มีแสดงคำเกิน
เออ
ลบทิ้งได้เลย
โอเค แล้วอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นหอต้องเอาให้มานิเวศเยไหมเพราะว่าเป็นนัยปัจจัยเนาะ
นี่ลบทิ้ง นิเวสเยใช่
ต้องให้หอ
อันนี้ลบทิ้ง
พึงให้ดำรงไว้หอเออ
อันนี้ลบทิ้ง
พึงให้ตั้งอยู่กับ
อันนี้ลบทิ้ง
โอเค
พึงดำรงไว้พึงตั้งไว้
มีให้ไหมเพราะว่าข้างบนมีให้เนาะ เป็นเหตุกตุวาจุนี่
ได้ พึงให้
เออพึงให้ดำรง
พึงดำรงไว้พึงตั้งไว้
โอเค
อันนี้ตัวหนา พึงให้
อืม
เอา พึ่งให้ พอแล้ว อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อาจาริยานามามะ ภันเต ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบลาท่านอาจารย์
นิทุกขาโหทะสุขิตาโหทะท่านทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิด
สาธุภันเต กราบขอบคุณท่านผู้เจริญ